สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆค่ะ มาจากท่านพุทธทาสอินทปัญโญ
ครับผม
เป็นเรื่องเกี่ยวกับภาพปริศนาธรรมที่ชื่อว่าดอกไม้จัดคน
ชื่อน่าสนใจนะครับ ดอกไม้จัดคน
ใช่ค่ะ ฟังทีแรกก็อาจจะเอ๊ะ นิดนึงนะคะ ปกติเรานี่แหละเป็นคนจัดดอกไม้ทำไมภาพนี้มันกลับกัน
ครับ
วันนี้เราเลยอยากจะมาลองพิจารณาแนวคิดนี้กันดูค่ะ ว่าเอ๊ะเบื้องหลังภาพนี้ ข้อความนี้มันท้าทายความคิดเรายังไง
ครับ โดยเฉพาะเรื่องการควบคุมสิ่งต่างๆ รอบตัวเราเนาะ
ใช่ค่ะ หรือบางทีอาจจะเป็นความอยากความต้องการข้างในของเราเองที่กำลัง จัดการเราอยู่ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ค่ะ
น่าสนใจครับ เริ่มตรงไหนดีครับ
เริ่มที่ตัวภาพเลยก็ได้ค่ะ ที่ท่านพุทธทาสอธิบายไว้ คือคนทั่วไปเนี่ยเวลาจัดดอกไม้ก็จะคิดว่า เรากำลังใช้ความคิดสร้างสรรค์
ครับ
เลือกดอกนั้นสีนี้จัดวางตามใจชอบ
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยควบคุมได้ จัดได้สวยงามตามที่ต้องการ
ครับผม นั่นคือมุมมองปกติที่เราคุ้นเคยกันดี จริง ๆ แล้วอาจจะเป็นภาพสะท้อนว่าเรากำลังถูก กิเลสจัดการอยู่
กิเลสในที่นี้หมายถึงยังไงคะ
ครับ กิเลสในที่นี้ไม่ใช่แค่ความอยากได้หรือตัณหานะครับ แต่รวมไปถึง ความไม่พอใจ หรือโทสะแล้วก็ความไม่รู้คือโมหะด้วย แต่ในบริบทของดอกไม้เนี่ย
อ๋อค่ะ
ความงามของดอกไม้มันไปกระตุ้นกิเลสตัวที่เกี่ยวกับความอยาก ความพอใจ ความยึดติด
ทำให้เราเชื่อว่าเรากำลังเลือกเอง
ถูกต้องครับ กิเลสมันกำลังบงการอยู่เบื้องหลัง ให้เราคิดแบบนั้น ให้เราต้องการแบบนั้น ให้เราทำไปตามแรงผลักของมันนะครับ
น่าสนใจมากค่ะ ถ้ากิเลสมันมีบทบาทในการชักใยความคิดเราแบบนี้ แล้วท่านพุทธทาสแยกยังไงคะระหว่างการกระทำที่มาจากปัญญา กับการกระทำที่ ตกอยู่ใต้อิทธิพลกิเลส
ครับ ท่านเปรียบเทียบไว้ชัดเจนเลยครับว่า ผู้รู้จัดการทุกเรื่องด้วยสติปัญญา
ค่ะ
คนโง่ก็จัดการทุกเรื่องด้วยอำนาจกิเลส
ต่างกันที่เครื่องมือที่ใช้หรือคะ
ใช่ครับ ผู้มีปัญญาเนี่ยเขาใช้สติ ใช้ความเข้าใจในความเป็นจริง มาจัดการสิ่งต่างๆ แบบรู้เท่าทัน ไม่ตกเป็นทาสความอยาก ความไม่พอใจ
ผลที่ได้ก็คือความสงบไม่เป็นทุกข์
ถูกต้องครับ ส่วนคนที่ใช้กิเลสนำทาง แม้ภายนอกอาจจะดูเหมือนอ้อได้สิ่งที่ต้องการนะ จัดดอกไม้สวยงาม
ค่ะ ดูดีเลย
แต่ข้างในนะครับ มันกลับถูกบีบคั้นอยู่ตลอดเวลา ต้องดิ้นรนหาสิ่งใหม่ๆ ไม่สิ้นสุด ผลลัพธ์ทางใจมันต่างกันลิบลับเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนว่าการกระทำภายนอกอาจจะเหมือนกันแต่แรงขับข้างในต่างกัน ผลต่อใจก็เลยต่างกันไปด้วย
ครับผม
แล้วตัวภาพวาดล่ะคะ ที่บอกว่าเป็นภาพล้อภาพเสียดสีที่มีคนถูกมัดเหมือนช่อดอกไม้ อันนี้สะท้อนอะไรคะ
โอ้ภาพนั้นนะครับ มันเป็นการล้อที่ ค่อนข้างจะเจ็บแสบทีเดียวนะ
เหรอคะ
การที่คนถูกมัดรวมกันเหมือนกำดอกไม้ มันกำลังจะบอกว่าไอ้ที่เรามัวแต่ไปง่วนอยู่กับการจัดดอกไม้จัดสิ่งภายนอกเนี่ย
ค่ะ
มันมีความหมายน้อยมากเลยเมื่อเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นข้างในใจเรา คือการที่กิเลสเนี่ยมันเข้ามาจัดหัวใจเรา
อ๋อ เหมือนมันมัดใจเราไว้
ใช่ครับ มัดเราไว้ด้วยความพอใจ ความอยาก ความยึดติด จนเราแบบว่าสูญเสียอิสรภาพไปเลยโดยที่ไม่รู้ตัว การจัดดอกไม้ข้างนอกเลยกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลยครับ
เหมือนเคยได้ยินบทกลอนของท่านที่ย้ำเรื่องนี้ด้วยนะคะจำได้คร่าวๆว่า คนนั่งจัดบุพชาติ ก็คาดคิดว่าพิชิตมันได้ตามใจหวัง
ครับครับมีต่ออีก
ความคิดนี้ถูกดีแล้วหรือยัง มันจัดใครเขาให้มั่ง อย่างคิดดู
หรืออีกท่อน ใครจัดใครแย่ไป ให้นึกดู อย่าหลงหรู แต่ว่าตนจัดมาลัย
ใช่เลยครับ บทกลอนนี้ชัดเจนมาก
เหมือนเป็นการเตือนสติเลยนะครับว่า อย่าเพิ่งไปภูมิใจกับการจัดแจงสิ่งภายนอก จนลืมมองว่า เอ๊ะ แล้วใจเราล่ะกำลังถูกอะไรจัดอยู่
ถูกต้องครับ แก่นมันอยู่ตรงนั้นเลย เรามักจะหลงคิดว่าเราเป็นผู้ชนะ เราควบคุมความงามของดอกไม้ได้
ครับ คิดว่าเราเหนือกว่า แต่ความจริงคือ ความงามนั่นแหละ มันไปกระตุ้นกิเลสในใจเรา แล้วกิเลสนั่นแหละ มันย้อนกลับมาจัดการมาบีบคั้นหัวใจเรา
ทำให้เกิดความหิวเหรอคะ
ใช่ครับ ท่านใช้คำว่าหิวเลย คือหิวในความงามนั้นไม่จบสิ้น ต้องแสวงหาต้องอยากได้ ต้องครอบครอง ต้องยอมจ่ายแพงๆเพื่อสนองความอยากนั้น
ฟังดูเหนื่อยนะคะ
ครับ ซึ่งสภาวะที่ถูกกิเลสครอบงำบงการชีวิตแบบนี้ ท่านพุทธทาสชี้ว่ามันคือความทุกข์นะครับ มันคือการสูญเสียอิสรภาพ ไม่ใช่เรื่องน่ายินดีเลย มันคือการถูกจัดโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
โห ฟังแล้วชวนคิดมากค่ะ สรุปแล้วภาพดอกไม้จัดคนนี่ก็เหมือนเป็นกระจกเลยนะคะ สะท้อนภาพลวงตาที่เราคิดว่าเราควบคุมสิ่งต่างๆ
ครับ
แต่จริงๆ แล้วอาจจะเป็นกิเลสตัณหาข้างในเรานี่เอง ที่กำลังขับเคลื่อนเราอยู่ เหมือนคนจัดดอกไม้ที่สุดท้ายก็ถูกความงามของดอกไม้นั่นแหละ มาจัดแจงหัวใจตัวเอง
ใช่เลยครับ แล้วมันก็ชวนให้เราลองคิดต่อนะครับว่า เอ๊ะนอกจากเรื่องดอกไม้หรือการชื่นชมความงามแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันมีกิจกรรมอื่น การตัดสินใจอื่น หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ในชีวิตประจำวันเราอีกไหมที่เรามั่นใจมากๆเลยว่า เราควบคุม เราเป็นคนเลือก
ค่ะ
แต่ถ้าลองพิจารณาดีๆ ลึกๆลงไป อาจจะพบว่ามีแรงขับบางอย่างซ่อนอยู่ อาจจะเป็นความอยากลึกๆ อคติหรืออิทธิพลจากคนอื่นจากสังคม
ที่กำลังจัดเราอยู่เงียบ
ครับ ที่กำลังจัดหรือชักใยเราอยู่ โดยที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวเลยก็ได้ อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจที่น่าจะเก็บไปลองพิจารณากันต่อดูครับ